คนดังมาเพียบ ตั้มเข้าพิธีวิวาห์แล้วล่าสุด ครบรอบ 7 ปี เรียกได้ว่าที่ผ่านมาก็เป็นข่าวดี เมื่อตั้ม วิชญะ จารุจินดา ลูกชายคนโตของดาราอาวุโสชื่อดัง ดวงดาว จารุจินดา และเป็นพี่ชายของหนุ่มเติ้ล ตะวัน จารุจินดา และหลายคนอาจจะคิดถึงหนุ่มคนนี้ เพราะไม่ค่อยมีผลงานในวงการบันเทิงสักเท่าไหร่ และก่อนหน้านี้ก็ทำเอาฮือฮา เมื่อทางด้านตั้ม วิชญะ เซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวหญิงออนแต่งงาน หลังคบหาดูใจมานาน 7 ปี โดยทางด้านหญิงออนแฟนสาวตั้ม วิชญะ ก็ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า Say yes ขอบคุณพี่ตั้มที่ขอหนูอย่างเป็นทางการค่ะ คบกันมา 7 ปีเหมือน 7 เดือน เวลาผ่านไปเร็วมาก ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตหนู ขอบคุณที่เลือกที่จะอยู่กับหนูตลอดไป ขอบคุณที่รักหนู ขอบคุณที่ดีกับหนูเสมอมา ขอบคุณสำหรับทุกอย่างมากๆค่ะ #7 ปีอาถรรพ์ไม่มีจริง เราจะดูแลกันและกันเหมือนที่ผ่านมาแบบนี้และตลอดไปนะคะ รักที่สุดสุดที่รักของหนู 1/6/22 ต้องบอกว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดี เมื่อทางด้านของตั้ม วิชญะ ลูกชายของดวงดาว จารุจินดา เข้าพิธีวิวาห์จดทะเบียนสมรส หลังครบรอบ 7 ปี ณ โรงแรมสยามเคมปินสกี้ ท่ามกลางเหล่าคนดังในวงการบันเทิง ที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีด้วยเป็นอย่างมาก